แม่ แม่ แม่
โอ้ ได้ยินแล้วลูก โอ้ อ๋อ แกงเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือไปทำกันค่ะ หั่นปลาดุกเป็นชิ้นๆตามที่ต้องการเลยนะคะนี่ค่ะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใส่กะทิลงไปก่อนเลยค่ะ ผัดให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ พอกะทิแตกมันใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยค่ะ ผัดให้ตัวพริกแกงกับกะทิเข้ากันก่อนนะคะพอผัดตัวพริกแกงให้เข้ากับกะทิแล้วหลังจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะนี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนเลยนี่ค่ะซีอิ๊วขาวผงปรุงรสค่ะเล็กน้อยนะคะน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะใส่ปลาดุกลงไปก่อนเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ปลาดุกไปก่อนเลย ตามด้วยมะเขือค่ะ พอมะเขือและปลาดุกสุกได้ที่ชิมรสชาติตามที่ต้องการได้แล้วพริกแดงซอยค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ โรยไปเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมชิมแกงเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือโคตรน่ากิน ว้าว มาค่ะพร้อมชิมเลย โห ตัวปลาดุกเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า ตักขึ้นมา มะเขือนี่ค่ะ อืม เข้มข้นอร่อยหอมเครื่องแกงมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยข้าวหมดหม้ออีกแล้วนี่ค่ะ ปลาดุกเน้นๆ อืม